รู้สึกแบบว่าเสียใจที่แบบที่แบบตอนหน้านี้ทำตัวไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็แบบรู้สึกว่าก่อนหน้านี้แบบ
บัดนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบ
รู้สึกว่าแตกแยกด้วย
ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
หนูก็เลยบอกว่า คนเรามันมีผิดมีถูกบ้าง
ข้าพเจ้านายประดิษฐ์ วิลาศ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตรคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทัง สเกกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทาริเควิมาเน ทีเประเคจคาเมตรุวนาคาเนเควัตุมิงเคเต กุมาจยันตุเทวาชลัทธวิสเมยคทัมคปนาคา ทินทันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา
แล้วก็อย่านั่งพูดกันเลย
นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
ก็รู้แล้วว่าหนูอ่ะคือหนูหนูพูดก็อยากให้ทำแล้วไม่ยอม
นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา
ไม่ต้องมาเล่นกันเลี่ยงกันไปหมายถึงก็เลี่ยงไป
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตายาสัพพะปาตินังปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพะปาตินังปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตถวา
หนูก็พูดแบบ
มหาการุณิโกนาโถสุขายาสัพพะปาตินังปุเรตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตถวา
ไม่ไม่งั้นหนูก็จะพูดนะว่ามัน มันก็จะมีเพื่อนมาขอมาดีกว่าหนูก็พูดด้วยว่า
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกัมสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิโรตัสมิงมหามเน มาตาภิกขุสังเกนะสติงปจามเมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิตโลกธาตุหิ
ที่จริงก็พูดว่า ที่จริงอ่ะเพราะที่จริง
เทวตาเยยุปเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังกัญจะ
แต่ที่จริงถ้าคนพูดแล้วหนูก็ไม่ว่าพูด
อัตโกจตุมนังสุทาวาสกายกินังเทวนังอัตโทสีอายังโกภควาสักเกสุวิหรติกปิโรตุสมิงมหามเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปจามเมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะหนูออกมาตั้งสองประเด็น
ทัสหิตโลกธาตุหิเทวตาเยยุปเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังกัญจะ ยันยูนะมายัมปเยนะภควาเตนุปสังคมยมะอุปสังคมตวาภควโตสันติเกปฏิทคาถาปัสยามติ
เพราะไอก็รู้สึกไม่ดี เพราะไอก็รู้สึกไม่ดีตอนที่เขากับคุณพ่อคุย
อัตโคตาเทวตาสยตปินามาภลวาปุริโสสัมมันติงวาปหาปัสสารยะปัสสาริตังวาปหาปัสสารยะเอวเมวะสุทาสีสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอาตโคตาเทวตาภควันตังอภิเกตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกหิมังกตังอภาสิ มหาสมโยภมัสมิงเทวกายาสมาคตา อาถาธรรมาอินังธรรมสมยังทักขินาเทวะอปรสังกันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกหิมังกตังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทังสุขีตังอนาตูอุมกังสุสาราติวาเนตหินาเหตวาอินทรานิรักพันติปันติตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกหิมังกตังอภาสิ เจตวาขิลังเจตวาปริคังอินทขิลังโอจเมจาเตจารันติสุทาวิมลาจักกุมาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกหิมังคตังอภาสิเยเกเวพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมัสสันติอายาภยุวิงพายามนุสังเทหังตาวกายังปุริสันติติ อัตโคภควาภิกขุมันเตสุเยยุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาเยยุเยนะสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายาภิกขุสังกัญญาเยกิเปปิเวอหิสุงอติตมัตรังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตตนังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยาตาปิไมหังเอตระหิ
ว่าไปละ เพราะนายบอกให้เราคุยกันเบา
เยกิเปภิกขเวภวิสันติอาดัปปานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควตตนังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยาตาปิไมหังเอตระหิ
ๆไม่ดังหรอกเพราะเราไม่ได้คุยเสียงดัง
อากิกิสัมเมภิกขเวเทวกายนังนามานิคิตายิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทลิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุทธาทาสาธุกังมนัสสิกโรธาภาริสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตถาวจา สิโลกามานุกัสสามิยัตตกุมาทัสสิตาเยสิตาคิลิกปลังปหิตตาสมาหิตา พุทุสิหาวะสันลีนาโอมาสังสรัมพุโนโอตัสมาพุทธาวิหมัสสันตวิลาพิญโยปทวัจจวาวเนกรวัตเวตโตมีสัทธาสาวเกสนเนนเต
ไม่รู้ภาษาสามแบบนี้หรอ
เทวกายาภิกันตาเตวิชานัตภิกขโว
สรุปแล้วจะถามฉัน
เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปรุงญาณังอามุนานุสามนุสนังอเปเกสหตังสตกุงสหสังอัสสตริงสตังเอเกสหสานัง อามุนาสมนาสัสหุงอปังเอเกสหตกุงสิสาสภาปุปาอหุงตัจจสัพเพอภิยายะววคิกาตมานานากุมาตโตมิสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยสามิคิระหิอนุปปโสสัตตสหาวยัคคากุมกรวัตตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
สรุปแล้วไม่ต้องถามมาก แต่ว่าคิดว่าถูก
สตาหาสาเหววกายะคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สตากิราติหาสายะคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อินติเตสหาสายะคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง
นอนแล้วเนี่ย
เวสามิตาปัจจสตายะคานานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง
อืม เดี๋ยวไปขอข้ามไปก่อนนะ
กุมพิโรราชาขังโกเวปุนตรเวสนังปิญโยนังสหาสังยะขังปุราสติกุมพิโรราชาขังโกโสภาคังสมิติงวนัง
ลองเสียงดู
ปริมันตสิสังราชารัตถะโคปัสสตติคันธมนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
พูดถึงเราก็เคยดูอยู่แล้ว
ทักขินันจัสสิสังราชาวิโรปัสสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตาสาภาโวอินทนามามหาภลา
อยู่แล้ว
อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
เราอยากให้คนนั้นอยู่เป็นคน ไม่ได้คน
ปัจจิบันทิสังราชาวิโรตปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตาสาภาโวอินทานามามหาภลา
ตอนนี้ ตอนเราเห็นคนนี้ใส่คนนี้เยอะมันจะคนคนก็เลยไม่ค่อยเห็น
อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรันทิสังราชากุเวโรตปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุณตปิตาสาภาโวอินทานามามหาภลา
เฮ้ยแต่ว่าที่มันเป็นตรงจมูกอะ หามัน มันเสียความได้ตรงนี้
อิทธิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมันตตานาโคทักขินีวิโรหโกปัจจิเมนวิรุกโคกุโรนติรังสิสัมจตุโรเตมหาราชาสุมันตาจุโรติสาทรณมะอาคังโสวเนตวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูจนจัสสะมายากุกินตุวินิตุ
มันเคยสอบถามนะ คือเขาบอกว่า มันไม่ทาหนังตัว เดี๋ยวไปดูใหม่
วิตุจวิโตโจสหะจันตรโมจรโมจะกินนุมุนตามินุมุนจะ ปานาโทอุตรโมจะ
ต้นตระกูล
เทวโนจมาตาลิจิตานังโคสคัปปะโพนโรจชานโทสโพ
อินดิโกราคาดี
อาคูปจัสสิจาเจวะพิมพิโรราชาสาเอเตจัจราชาจาโน คันธปปาราหาสุปิโมทานามาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง
ตอนนี้ก็มันไม่กันแดดด้วยนะ
อนาคูสรปานาคาเวสราสรกา
มันก็
คัมปปตราคูปายคาชหาติปิ
มันแบบมันมันก็ไม่เห็นอะไรแล้ว
เยนุมาราชาจะอาคูนาคาจาสัจจิโนเอรามโนมหานาโกโสภคาสิปติงวนัง
เธอต้องต้องแม่นยำตลอดเวลาอยู่แล้วแหละเวลาเธอไปข้างนอกนะ
เยนะคาราเจสัตถาหารันติ ทิปาติชาปะคีสุปจิปะคูเวหาราชาเตชมัจจปตตาจิตราสุปนาติเสงแต่สังมานังพยตถานาคารามาสิสุปนโกเขมมะกสิพุทโธสนาวจิวาจาหิโยยันดานาคาสุปนังสรกังมสุพุทธา
ไม่ได้หรอก เพราะเราอยู่ก็ต้องสายตาดี
ชิตังปรังเทนะสุปตังสุรังสิตา
ๆยาว
วัตโตเรสเตเตอิเทมันโตยสัสสิโนกรากัญชามหาพิสมาหาสุราเวสสะเวปัสสุจิสุจิติจาปหานมจีสหะ
ก็บอกว่าให้ดูดี
สันตจัปปฏิปนังสัพเพโรจมามกาทนายพิรังปรังเสนัง ราคุตระมามังคุงสมันโตจะปฏิพันธ์ปันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจัสวิจวิจะเตโรจะภาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสมังคาจาหาสห เมตตากรุณากายิกาอาโคจรวสิโนทัสสิเตสัทธากายาสัพเพนนันตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุง
เอาตอนที่จะพุ่งหน่อย จะถามว่า
ภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจัตเวจัตวิจะอัจมาตริยมาจันทภูตรวเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสปุปุระเทวาสุริยามาคูปุรกิตานคตาติหิปุรกิตวาอาโคตรวาหกาวสุนังวสโรเสโตสปกาปริตโตสติเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุ
อลิจะพรุ่งนี้อลิจะพรุ่งนี้ เจอกันลูก ที่จริงที่จริงที่จริง จะอลิจะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าฉันอยากเหลือน้อยแต่ขออีกหนาหนึ่ง
ภิกขุนังสมิติงวนัง
ฉันไม่อยาก
อนาคูสรภูเทวา ชรมคาจรวนิวะ อติราชาตโรชาจะอุตตมาตรวสิโนวรุณาสหธรรมาจะอุจจาราจรวสกาสุรทุสาอาคูอาโคตรวสิโนทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนมุทัมมานาภิกามุ
ถ้าไม่อยากอยากรับความรับผิดชอบ กับอะไรไม่คิดจะชี้แจงให้เลย
ภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามนุสามนุสตมาคีตาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกา อนาคูสโยเทวาเยตรวสิโนปราคามหาปราคาอาโคตรวสิโนทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงมุนังสุกากรุณาอรุณาอาโคจรวาคหะ โอทยาปโมฆะอาโคจขคณาสถานมครามาคชามิสกาตรวสิโนทยายังอาคัมปจุนโนโยตรวสวัตติ ทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิตาสุตายมาอาจกาจวสิโนทัมพิปตารักชามิจกาสรวสวานิมังปราอาคูปาราคูปริมิตาทัสเตสตากายาสัพเพนานันตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุตามนาอภิกามุง
ไม่ใช่ว่าไม่เคยรู้จักเคยไม่ชอบด้วย อืม
ภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวานิกายาสัพเพนานันตวันติโมนมันวิจนะคันจุงเยสรวสหะตนุมัคคีรังโอตมาตนาสวังทะเกโมตระวังนาคังจันทรวังตรวสิตังสุปมาตมโตจะ พุทธาอิทโรสหะสนังตโรเสโตจะโสปกันสมิติงวนังสหพระมูลกานังสมหาตปปัตติอุปปโนชุติปโนพิสมากายโยยสัสสิโสเตเสสะอิตราคูปัจจรวติโนเตจะสพเพอภิยาคาหาริโตปรวริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเวตปมะเกมาราเสนาอภิกามิปตตากตถะมัทยังเอถะคตถะปัตถะเรคานามามัทุโรโว
อะไรเขตแดน เขตแดนอะไร ใช่ไหมลูก
สมันตาปรวาเรทะมโรจรวาจินัง
อืม
อิติตถะมหาเสโนกนหาเสนังสปาจายิปรินาตตังหาจะ
เพราะที่จริงต้องไหว้พระต้องฉันไม่เลือกไม่ไปถามมันมา
สัตตังตรวังละวังยถาตโรเมโกยถาสันโตสุวิชุโก ตถาโสสรวปติโสตันโตสรวงวเสตจะสัพเพอภิยายาวะวกิกรามนันจกุมาตโตมิสัทธาสาวเกสนาในรเตมรสนาภิกันตา
ที่จริงไม่น่าจะไหว้พระเลย ขวาอะเพราะไหว้พระอยู่ก็เลยไม่ได้ขวาไม่ได้ยกขาไง
เตวิสานัถภิกโวเตจะอัตปามะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระเขกปมาคงเนสังนยาอิสยุงสัพเพพุทธังคามาพยาติตายสสิโน
คือบางทีแม่ฉันก็ต้องย้อนกลับกัน
โมทันติสหโพติเหสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตจะปสินติปสินเตวานาราปรเมสุราสิทธิพรัมมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรักขกะสุมุงทาภูตังคังคาจะสัพพมใจยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณิอุทติอุทติมนาทินาทีชยชยขคนละตนนานิไสนิไรไสเสนเมรุราชพลนรชี
เขาพยักหน้าอยู่นี่
ชยชยคัมภีระโสมตีมนาเคมธนาคีปีศาจภูตกาลี ชยชยทุนนิมินตาโรคี ชยชยสิงคีสุธานทาขมุขจาชยชยวรุณนมุขสาตราชยชยจัมปานินะ
เดี๋ยวไปดีกว่า
คกูรกันตงชยชยขสุคนตตุรง
เดี๋ยวไปดีกว่า วันนี้มันวาง
สุกรปิจงสีหพยคติปาชยชยวรุณนมุขยาตาชิตาชิตาเสนารี ปุณเสติโนรารีชยชยสุขาสุขาจีวิ
มันวางอืม
ชยชยธรณีตาเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชดัญญาภวเค ชยชยวรุณยักเคชยชยรักขเสสุรภุจักเตชาชยชยพระเมนทคณาชยชยราชาธิราสารชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวะชยชยพระมาสุรักโขชยชยนาโควิรุหโก
คุณพ่อหนูจะไปด้วย อืม อ๋อ
วิรูปโคจันทิมารวีอินโทจเวนะเตยโยจักุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปัสสุคุโนหุมาโรหัตระระโกอัตระสามหาเทวาสิทธิตาภสาอาทโย
แต่หนูก็ ทำงานไปด้วย มีอะไรสงสัยก็ไปถามกันก็ได้ อืม
อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะตสปาโรจะชัยกัมเอเตนะชัยเตเสนะชัยโสธีภวันตุเต
อืม
เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลัมจโยปิพุทธสสิริมโตอายัมมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตามใจยตถามมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิ
ก็ไม่ให้ฝากเขาซื้อ ซื้อนั่น ซื้อลิปซิ่งโทนเนอร์
ชโยปิพุทธสสิริมโตอายัมมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายัมมารัสจะปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายัมมารัสจะปาปิมโตปราชโย
กับแป้งพอดีหมด หมดยัง ไม่พอ อ่า ไม่พอ แล้วนี่ เราเอาไปกี่ขวด
อุโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยันโต
เออ
ปิพุทธัสสะปิริมโตอยัมมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปมุติตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยัมมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโกสยัมโพธิมันเตปโมติตาชัยทัสสะสัพพมคณามเหสิโนชยัมโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยันสุจยมังคะเรอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมภพุทธานังอัปคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังตุมังคลังสุภาพาตังสุติตังสุอโนสุมุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินัง
ขวดเล็กเหรอ จะได้รู้ ฝากซื้อขวดเล็กเลย ไม่ก็ซื้อให้เลยค่ะก็ซื้อเอง อ้อยดูเหรอ
กายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานนพันธเทปทักขิเนเตอันตรธาสุหิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนตสห สัพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตา
รู้ว่า
ทีกายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสันตานังรักขันตุจิตสาสนังยากาจิปันธนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเรภวสันตุวสันวสาวรหากาโรคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยัตถาระหัง
ป้าอ้อยภูมิใจ ป้าอ้อยภูมิใจ ใช่ไหมถาม
บทสวดธรรมา ธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสุตัง เอกัมสมยังภควาสวัตถิยังวิหารติเจชวเน
มันอยู่ที่แบบภาษามันด้วย
อนาคปินตกัสสะอาราเมตะโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ
เห็นไหม ป้าเห็นไหมอย่าง
ภันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสุสุงภควาเอตถโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธตุธัมมันติตตาธัมมานิยมตา
อย่างคนเป็นมามันก็ไม่ห่างกัน ไม่รู้แล้วเขาก็ดูเขาก็อยู่ดีมากเกี่ยวกับเรา
สัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโต อภิสัมพุติติอภิสเมปิอภิสปิตวาอภิสเมตวาอาจิตติเทเสติปัญจเปติปทะเปติพิหารติปจิตติอุตานิกโรติทัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธตุ
ตอนนี้จะไม่เกี่ยว
ธัมมันติตตาธัมมานิยมตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต
พี่ชายหนูไม่ไม่เลิกเลยเพื่อน
อภิสมิตติอภิสเมติอภิสตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปันตเปติปทะเปติ
ไปตรงสิ่งที่หนู
พิจจติพิพัจติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมันติตตาธัมมานิยมตา
คือ แต่มันก็จะไม่ห่างกันจริง แต่ของเราดูดี
สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสเมปิอภิสปิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปันตเปติปัฏฐเปติวิหรติพิชจติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อัตถโวจะภควาอัตถมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภันเตกรันตคาถาแปล อตีตังนาวคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง
อืม
ยถะตีตัมปะหีนันตังอปนัญจะอนาคตัง
แล้วก็ของอาจารย์สองตุลา หกสอง
สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมันตัตถะตถะวิวัสสติ อสังหิรัง อสังกุมปัง ตังวิหารุกเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่คลอนแคลนงอนแงนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัญเจวะกินจะมาตัมปังโกทัญญังมรณังสุเว
อืม
ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรันตะมะตันติตัง ตังเวภันเตการันโตติสันโตอาจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
ไม่ได้หรอคะ
สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสันมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสนังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กริงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจังวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ใช่ต้องทำที่จริงด้วย
เตสังบูปสมโนสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ที่จริงที่จริงพวกคาปิบาทำดีกว่า
สัพเพสัตตามรันติจะ
เป็นพวกคาปิบา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุจมริสเร
อ่า
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอถะสังสโย
อืม
ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
อืม
บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพหิภันเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐานี
เพราะว่า
อธิกตาทีกายุกาสถาหุนตุ สุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกา สุกิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยะสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุ
อ่ะแล้วจีน่าตอนเขาก็อยู่คนเดียว ไม่ติด
สัพเพนักขตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมาตินังทมิชันตุโว
จีน่าเป็นคนเสียใจ
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
เสียใจที่ แต่จีน่า
ปัณฑิทานคาถา
จีน่าเขาไม่เคยมา
ยาเทวตาสันติวิหารวัสนีทูเปคะเรโพธิคะเรหติงหติงตาธัมมะตาเทนะภวันตุปุชิตาโสติงกโรเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกามคามาจะเสนามิกมาจะอิสราสัมปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปติตาปตาติกานิยานิกังธัมมวรังปจิตเตสัมเพปิทุกตะโรตุสังขยัง
ที่ จีน่าก็ของตัวอยู่กรุงเทพได้
ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัจฉราจะปุคคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัตยาจะจะหิจยาจะอเมรกตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัพพิเปยมะธัมเมรวัติเตปัสสนาโหตุสัมเพปิปาริโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวเชนโตกะเรเทโวปวัสสตุ วุนติงพยะสัตตานังธรรมติเนติเมทนิงมาตาปิตาจาจริทังนิจังรักขันตุปุตตะกังเอวังธัมเมระราชาโน
เขา แต่ก่อนแม่เขาสนใจที่หรือเปล่า
ปะจังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโน
เขาไปลอง
เอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุยสัมปตังสัพเพเทวานุโพทันตุสัมปสัมปสิทธิยาตนังธนตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภรณาพิรตาหุนตุขันจันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังหุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง หุนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโส
แทนที่จะเสร็จเร็วๆก็ยังไม่ได้เสร็จเลย
สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโส
นั่นนะ
สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโส สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจายพรังอรหันตานันจติเกลาละขังพันธมิตรสัพพโส
อร่อยไหม
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
จริงๆแล้วควรจะไม่น่าถึงหรอ
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
จริงๆทุกวันทั้งโลกมานานจริงๆนะ
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นทรัพย์สัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
รู้เหรอ
โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
เกิดมาสักแปดวัน อืม
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลเป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
ถ้าไม่เยอะกว่านี้เที่ยว